สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ มันจะเป็นคลิป deck Vanguard นะคะ เป็นคลิป fight ระหว่าง deck Liael Odium ค่ะ จาก Dark State ค่ะ และเป็น deck ของ Alden ค่ะ เป็นค่ะจาก Creature Sanctuary นั่นเอง
จากคีเทอร์แซงจูรี่
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า 2 deck นี้ค่ะ deck ไหนจะเป็นฝ่ายชนะไป ก็ได้ของเสริมใน DZBT05 ทั้งคู่เลย ไม่ใช่ของนี้ของเสริมอันนี้เป็น deck ใหม่เลยจากชุด 05
ยิงชุบ
เฮียเริ่มก่อนค่ะ
5ใบ
เปลี่ยน2ค่ะ
เป็น4ครับ สนับบรรยากาศ
เข้า turn จั่วการ์ด1ใบค่ะ ทิ้งมือ1ใบ ทิ้งเกียร์2ค่ะ
ครับ
ride เปิดค่ะ มีเกสเกตเปิด Energy Case ผ่านเลย
แล้วเดินตัวหนึ่งครับ ยิงคิดเข้าไลท์เกตหนึ่งเริ่มหลังตัวหนึ่งครับ เปิดค่อยแล้วก็ชาร์จ3จี้ ของเซกอนครับ บุตติวันเลย
ไม่ป้องกัน
ได้เช็คคิดที่เข้าครับผลทั้งหมดกับแวนการ์ด
เซคันจีเซคันจี
สกิลของเซกอน เบอร์2 นี่ช่วยมือแล้วก็อะไรครับ
จุดหนึ่ง ทิ้งมือ1ใบ ทิ้งฮิวทิกเกอร์ค่ะ ไลท์ โยนการ์ดเข้าเกต1ตัว โยนค่ะ จั่ว2ใบ พอค่ะ
ครับ
แบทเทิล 1 เคาน์เตอร์บาร์ 13,000 แวนการ์ด
ต้องการได้คีย์เขา
26,000 แวนการ์ด
ไม่การดครับ
ไม่มี
ได้ไปเช็ค จอ
เข้าโซ่ค่ะ จั่ว1ใบผ่านเลย
แล้วนะครับสแตนตัวหนึ่ง เอจี้ชาร์จ3ใบทิ้งฮิวซิเกอร์ ไลท์ครับสกิลเกตหนึ่งเปิด5หยิบ2สูงกว่า1ใบขึ้นมือ เราชิวเร็ว นะครับ Vanguard
15,000ค่ะ
ได้เช็ค no trigger ครับ ผ่านเลย
3 Energy จั่วหนึ่ง ทิ้งไซเคิลที่ ride Liael Odium 3 Energy ค่ะจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ครับ
ออเดอร์ค่ะ ชาร์จหนึ่ง จั่วหนึ่ง van บวกหมื่น มีเกตเกตฐานะบวก5,000ข้อค่ะ battle เลยค่ะ
ครับ
โจมตีค่ะบวก5,000 23 vanguard
23 15,000ครับ
van ตีค่ะ soul blast หนึ่งใบ โยนเข้าใบค่ะ ปรับเป็น triple drive ค่ะ
โนการเลย
3 drive check second check heal ค่ะ heal ได้ พลังให้ rear guard final check ไม่มี
Damage check ครับ heal trigger ครับ heal ได้พลัง Vanguard
33,000ค่ะ
No guard ครับ critical
ผ่านเลยค่ะ
ก็จะ stand ครับตัวหนึ่ง ทิ้งไปนี้ครับ ride เป็นออเดสกิลอาชาร์จีด้วย สกิลเกสองสบันหนึ่ง เปิดห้าครับ คอร์เชียวเดียวครับ นี่ครับ สกิลของลาชิโอเนล เอเนจีบาร์4ใบ ตัวหนึ่งครับ ออเดอร์ครับ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง จั่วการ์ด2ใบ ขอสองใบนี้ครับ สกิลของลาชิโอเนลสี่เอเนจีครับ ตัวหนึ่ง เจฟอร์ครับสวัสดหนึ่งเปิดห้าสกอนครับ ดีไวสกิลของแวนการ์ดสวัสดหนึ่ง เปิดห้า เซอร์กอนกับเอลแม็กครับ นี่แหละ นะครับ เอแม็กลงมาบวก 15,000แล้วก็ราชิโอเนลครับให้ 11,000 สกอน ทับจากราชิโอเนลบวกให้ 11,000แล้วก็เล่นออเดอร์ไปแล้วบวก 5,000 ด้วย ออกเลย โคราชิโอเนลครับ แบทเทิล ตัวนี้บวก 5,000 เป็น 35,000 48,000 ครับ
หนึ่ง dam ค่ะ ไม่มี trigger
สกิลของเซลกอนเปิด2อันนี้ขึ้นมือครับอันนี้ใต้กล่อง อันนี้ตีครับเป็น21 36ครับ
หนึ่ง dam ค่ะ ไม่มี trigger
อีกรอบหนึ่งครับของเซลกอน ใบนี้ขึ้นมือ ออเดนตีครับ สกิลของใบนี้ก่อน soul charge 1สกิลของออเดน counter blast 1ครับโจ1แล้วก็ ขอเป็นคนนี้ ราชิโอเนลครับขึ้นมือ สกิลของราชิโอเนลให้ 10,000 ครับ soul blast 1 stand เอมักแล้วก็ van ให้ 10,000 สกิลวันนี้ครับลงสนามจากออเดน ให้ 10,000 ให้กับ
มีไป
unit 1ใบได้ครับให้ไว้ที่ vanguard
แวนไม่ป้องกันค่ะ
twin drive ครับ ไม่มีครับ
หนึ่ง damage ไม่มีค่ะ
30,000 ครับอีกครั้ง 35,000
trigger ไม่มี
35,000 ครับ เดี๋ยวจะเจอเลยคนนี้ยืนบวกหมื่นนอก turn ตอนนี้ตัวที่ได้รับการพิทักษ์จะมี2ใบนี้ครับ
จั่วหนึ่ง Persona Ride จั่วหนึ่งใบ เล่นออเดอร์ ชาร์จหนึ่งค่ะ จั่วหนึ่งใบ van บวก10,000 ลงเพอร์โซนา
ครับผม
ทิ้งมือหนึ่ง มีไหม
ในการปล่อยแดมให้ดูเหมือนตัวเองแบบไม่มีการ์ดนี่มันอันตรายมากเลย
ไม่มีก่อนมี ตัวนี้ทิ้งมือหนึ่ง มันหมดแล้วแหละสลับกันเล่น
ครับผม
battle ค่ะ
อ๋อมีใบหนึ่ง
ไว้ที่หลังกันใบนี้เอาที่เข้าไปก่อน
โอ้ ทางนี้ persona มาด้วยนี่
ใช่
ก็จะบวกหมื่นแล้วก็บวกหมื่นจากเทค vanguard
41,000ค่ะ skill
เป็น46,000
ยิงข้างหลังค่ะ
No guard ครับ damage check PG
Van ตี soul blast เด้งเข้าไปค่ะ 21,000 31,000 41,000ค่ะ triple drive
No guard เช่นกันครับ
front ค่ะแถวหน้าบวก10,000คีค่ะ
โอ้ย
พลังเวีย
งานเข้าไดคีนี้
ไม่มี
2 damage ครับ ฮิวครับฮิวไม่ได้พลัง vanguard นี่อะไรเหตุผลที่น่าจะขึ้น dam 5สินะ ไม่มีอะไรครับ
DY skill
ครับผม
21,000 31,000 41,000 51,000 61,000บวกอีก5,000 66,000ค่ะ
66,000 perfect guard ดีกว่า ทิ้งเป็น ลาชิโอเนลครับ
โอเคนี่การปกป้องก็จะหายไปแล้ว
พลังหายจาก trigger ด้วย
stand จั่วหนึ่ง เลือกเลยค่ะ counter blast หนึ่งใบกระโดดโคนอสลงมาโยนเกตเข้าไป ไม่ชาร์จค่ะจั่วหนึ่ง van บวก10,000มี3ใบขึ้นไปค่ะแถวหน้าเอ้ยมี3ใบแถวหน้า15,000นี่เป็น rear 21,000 31,000 5,000 36,000 2 energy ค่ะยิงตัวนี้ค่ะ เป็น21 31 41,000
จริงหนึ่งเหรอ
วาลิกแถวหน้าบวก 55,000 41,000
โอเค 33,000แล้วก็คนนี้ชื่อหมื่นครับ 43,000
Van ตี soul blast ก็ไปเป็นเกต21,000 31,000 vanguard
อันนี้ 23 33 1ได้ครับ
ไม่มี21,000 31 5,000 36,000อีก5,000 41,000ค่ะ vanguard
Perfect guard ครับ ทิ้งเป็นออเดนครับ
ผ่านเลยค่ะ
เข้าเดินครับ แล้วก็ชาร์จ3 energy โจหนึ่งใบ persona ไรครับออเดนโจหนึ่ง ออเดอร์ครับ counter blast หนึ่งโจการ์ดสองใบ เข้าราชิโอเนลกับเจฟอร์ครับ แล้วก็ไม่กด skill ราชิโอเนล energy blast โจหนึ่ง ต้องเอาอีกใบ ตีครับมีอยู่ใน4ใบบวกหมื่น 30,000 Vanguard
Front trigger
23,000 Vanguard
15,000
Vanguard โจมตีครับ23,000เช่นกันครับตัวบ้านหนึ่งจวหนึ่ง ขอครับ แล้วก็บวกหมื่นจาก van persona บวกหมื่น แล้วก็ราชิโอเนลบวกหมื่น แล้วก็เดี๋ยวมาตีบวกหมื่น ใช่ อันนี้23,000อ๋อแล้วก็โซบะหนึ่งราชิโอเนลลุก23,000 Vanguard
10,000
จะเป็นไดครับ ไม่มี trigger 50,000ครับ
อีก50,000
30,000โอ้โหทรงนี้กาดพอชัวร์ ผ่านเลยครับ วันนี้ตัวที่รับพิทักษ์มีตัวนี้ตัวหนึ่ง
จั่วหนึ่งใบ Persona Ride ค่ะจั่วหนึ่ง Battle ค่ะ
มันแรงอ่ะ
Persona Ride 21,000 31,000 41,000 46,000บวกอีก5,000 51,000ตัวไหนโดนพิทักษ์บ้าง
ตัวนี้เราไปทัก
ยิง
51,000ใช่ไหม
ใช่
53,000
โยนเข้าเกียร์
อันนี้33อันนี้31เนาะ
ใช่
4 3 2ได มี3ไดหรือเปล่า
ไม่มี21 31 41 5,000 46,000บวกอีก 10,000
เอาไหมครับ
เอาค่ะ51,000
1แดม เป็นแดมที่6เป็น perfect guard ตายครับ
ค่ะจบไปนะคะสำหรับคลิปไฟระหว่าง Liael Odium นะคะและเป็น Alden ก็เป็น Liael Odium ชนะไปสำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด like กดshare กด Subscribe ให้ช่องอายามะด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะวันนี้บีโอกับพี่ย่าขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย